ไงแล้วมันก็ไปแล้ว
พี่น้องพี่น้องประชาชนทุกคน
โอ้
ผมลงมากลางแล้ว
โดนแน่
ช่างแม่งบนแล้ว
แว ยอนโอ้
บัตรขึ้นไปบัตรขึ้นไปบัตรขึ้นไป บัตรขึ้นบัตรขึ้น
เจ้า
มาดิ มาดิ อ้าวช่วยใครดีวะช่วยใคร
โอ้
เยเจ
โอ้เอาเวียดด้วยโอ้ม่วงหมดแล้ว
เอาคิดว่าพี่เจแตก เอาเอามามาดิมาดิ
ไม่ตายพี่ยังอยู่
เอ้ยมันกระโดดใส่พี่เจ
เจโดนพี่เจโดน
อืมเขาเรียก
โอ้พี่เจโดนพี่โดน
แย่แล้วทุกคน
โดดเหยียบ
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาเว้ยเพื่อนช่วยเว้ย อ้าว เพื่อนมานาไม่ไหว เพื่อนบอกสู้ไม่ได้แล้วหนีดีกว่า เรียบร้อยมูลาดมูลาดหนึ่งคิวไหมมูลาดหนึ่งคิวไหม
โอ้ตะลุมบอลแล้วตะลุมบอลแล้ว
จะ double kill ไหมมูลาด
เราเดียเขาโดนมังกรยก
มูลาดเรียบร้อยครับได้หนึ่งคิวครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ยอดสุดยอดผมขึ้นไปดูบอลก่อนนะ
เลนนั้นอยู่ยากพี่ไม่อยู่แล้ว เลนมันอยู่ยากเกินย้ายเร็ว นอนเลี่ยนมาเลย
เลน เลนมันอยู่ยาก ที่จริงเนี่ยมันคือ combo นรกรู้ป่ะระหว่างฉลามกับ โตโร่นะ เป็น combo นรกที่เราสร้างกันขึ้นมาเอง ข้างล่างบวกได้นะผมบอกก่อนข้างล่างบวกได้นะถ้าคุณต้องการ
แย่แน่ มาแล้วมาแล้วสตันแล้วโอ้โดนด้วยโอ้ มันดันเข้าบ้านไหมนะ
กระโดดเลยไงกูก็โดดเลยไงโหลดเลยไงแล้วไงอะแล้วไงอะแล้วไงอะ เอามันตายได้ไหมเนี่ยเอามันตายได้ไหมเนี่ย
พี่เจจะโดนสาบพี่เจโดนสาบโอ้ โอ้โห ระเบิดไปพร้อมเทียนเลย
ทำไมเกมมันดุเดือดอะไรอย่างเงี้ย
โถตะกี้ อะไรนะ
ดุเดือดชิบเป่งเลย
บอกแล้วมันดูเดือดเกมเนี้ยมีฉลามและใจมันกล้าไง ใจมันกล้าถ้าเธอต้องการช่วยไม่ได้นะเพื่อนลาก่อน ลาก่อน อ่าโอ้โหผมยันป้อมอ่ะท่านผู้ชม จะตายไปซะ
ตรงกลางหน่อยแล้วตรงกลางตรงกลางเอาแล้ว
นั่นแหวนสตันแล้วหนึ่งทีสองทีเรียบร้อยครับเสร็จมูลาดไดเมนชั่นสแลช ไดเมนชั่นสแลชโอ้โห เรียบร้อยพี่เจครับผมโอ้โหโซโล่เปิดได้อย่างสวยงามกลับไปดูล่างครับกลับไปดูล่าง
มาแล้ว เฮ้ยป้อมกลางสำคัญกว่าเราจะได้บ้านกลางแล้ว ตึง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 
โอเคพี่เจเอาเลยเอากลางเลยเอากลางเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ให้เพื่อนเอาอะไรเอาคอง เพื่อนเอาคองเอาดาร์กเอาของเอาดาร์ก
เดินล่างเดินแล้วเดินล่างเลย
ช่วยล่างหน่อยจ้าช่วยล่างหน่อยจ้า ขึ้นบ้านเลย
ดีจีรอมันเดินเข้ามาใกล้ๆมันเดิน
กลัว กลัว
กินเนียนๆ
กลัว
เฮ้ยมันยิงมาโดนโอ้โหนี่มันรู้รู้มาก
มึงตีเสร็จยังเนี่ยเร็วๆตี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 เร็วๆไหวปะเพื่อน
อะไรมันเยอะ
ไหวปะเพื่อน
ป้อมเลนมังกร
อุ้ยสลับป้อม
โจมตี
สลับป้อมสลับป้อมโอ้ยบัฟเลย
เพื่อนโอ้มันดูดเลือดอ่ะโอ้โหมูหลาดก็สับไม่ไหวไอ้นี่แม่งออกตัดเลือด
อ่ามูราด
ป้อมเลน
โอ้มูหลาดสู้พี่เจไม่ได้เลยว่ะ
อ้าวเราเรียวก็ไม่ไหวอ้าวเรียบร้อยทุกคนกำลังไม่ไหว
เอาหน้าวะโถ
ทีมมันรวยกว่าแล้วปะเนี่ย
ดู ทีมมันรวยกว่าไหมไม่เรารวยกว่าเรารวยกว่าพันหนึ่งเลย
อ๋อทีมมันรวย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
อ่า
เป็น
โจมตี
ก็
กลางสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่แน่แล้วมันจะรวยกว่าแล้วตอนเนี้ยมันจะรวยกว่าแล้วมามากับเขาหน่อยดีอะโถ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์มาของเขาบ้างเนี่ยดูอะดูมันเอาใหญ่มันเอาใหญ่มันฆ่าได้แล้วมันเอาใหญ่ตัวนี้อะดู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  อะดูอะดู
โอ้ย
อ้าวเวน
มันโหดแล้วทุกคน
อ้าวเสร็จคู่อีกแล้ว
อืม อ้าวตายกันหมดเลย
มูหลาดไม่ไหวนะมูหลาดไม่ไหวนะครับมูหลาดไม่ไหวผมก็ไม่ไหวเจอแบบนี้
เก็บพลิกเรียบร้อย
ผมว่าระบบแล้วเริ่มพังแล้วต้องตั้งใจเล่นแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็เมื่อกี้แค่ยืนแต่ไม่มี damage
ต้องรอพี่เจกับ
เพราะว่าตายไปตั้งนานแล้วหลังโหดขโมยบั๊กเองเลยนี่เลย
เออมูหลาดสู้ตาพี่เจไม่ได้ไม่สับเลยอ่ะสับไม่แรงเลยอ่ะมูหลาดถ้าโดนกดยับนี่เรียบร้อยนะผมบอกเขาบอกเพื่ออะไรอ่ะเขาทำเป็นพูดไงเขาทำเป็นพูดก็ช่างแม่งดิกูเปิดแล้วไงแล้วผมฮิวแล้วไง
เพราะว่ามันไม่โหดยังไงล่ะ
ก็เพราะว่ามึงไม่โหดนั่นแหละ
แล้ว
ก็ต้องไงไว้ฮะเออมึงก็ไถกูมาดิกูไม่กลัวกูเข้ายันบ้านเลยอะกล้าซอยก็เอากันเพื่อนเอากัน <laughs> ไอ้แม่งเอาได้ด้วย
แต่ป้อมป้อมป้อม
โอ้ยเอากันได้ไงวะ
เฮ้ยป้อมป้อมต่อได้ไหมเนี่ย
ก็ถามว่าเพื่ออะไรก็
ไม่เป็นไรคิดหมดแล้วคิดหมดแล้ว
ก็คุณทำอะไรไม่ได้อ่ะมุหลาด
เพราะว่ามูหลาดทำอะไรไม่ได้ยังไงเรา
กลับบ้านก่อน
เพื่ออะไรตอบว่าเพื่อไทยได้ไหมไม่ใช่แล้ว
โอ้ยสี่ทุ่มแล้วรีบบวกเร็ว
อ่ะ
ไม่ต้องรีบหรอกพี่เจ๊แค่สี่ทุ่มเป็นเพียงตัวเลขไม่สำคัญ
อย่า
แล้วเกมนี้มันตึงด้วยไงเกมนี้มันตึงด้วยไง
ก็
โอ้ยตัวนี้จะได้ตัวนี้รับไม่ทันเลย
เจเล่นดีๆแต่มันก็จบแล้ว
เกมมันเป็นตัวเลขอะไรเอากันเลยอ่ะเดี๋ยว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 พี่ซันถอยก่อน เฮ้ยพี่ซันอย่างงัดเฮ้ยอ๋ออ๋อจังจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว
มูหลาดไม่อยู่พี่เจเพิ่งตีมังกรเสร็จ
ไม่จังหวะนี้คือต้องเข้าไงไม่งั้นไม่ล้านไม่ได้
เออเห็นมาตายแล้วมันตายไปแล้วหนึ่งตัว
ตายแล้วเพราะผมเอาไง
ขนาดอยู่ไม่ครบยังโหดขนาดนี้เลย เห็นไหมโอ้โห
ย้อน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 
เห็นไหมโอ้โหเป็นไงถ้าเปิดตรงนั้น
เออเห็นเปล่าโอ้โหอ๋อตะกี้โอ๊ตไม่เห็นว่ามันเอาคองไงพี่ซันน่ะเปิดถูกแล้ว
ไม่
ต้องเอาจังหวะแย่งไงเขาเสียจังหวะไง
มันได้บอลไปแก
เมื่อกี้มันได้มันได้แต่ว่าเราฆ่ามันได้หมดอะก็ถือว่าโอเคอะ
เห็นไหมนะมันต้องขัดแล้วจังหวะไปแค่
เฮ้ยพี่ซันโคตรเก่ง
ไม่ได้
ผมก็ว่าอยู่ทำไมพี่ซันเข้าอะโถที่แท้เป็นแผนนี่เอง
เมื่อกี้ถ้าอันติโดนต้องสามสี่ตัว
เอาเลยได้ป้อมบนอีกป้อมได้ป้อมบนอีกป้อมอย่าไปกลัวเทนอย่าไปกลัวเทน เทนแม่งมีแต่เนื้อไอ้ตัวเนี้ยมีแต่เนื้อไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยว มาดิก็มาดิ
มันปล่อยดาร์คสเลเยอร์มาข้างล่าง
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เดี๋ยว ปล่อยได้เลเยอร์มัน
มาดิมาดิเปิดอ้าวแม่งอ้าวตายได้ไงวะ โอ้โหเอ้ย เฮ้ยเยเคโตโร่โคตรโหดเลยว่ะ โอ้โหโตโร่เป็นโคตรอืด คือผมตาย
เราต้องโฟกัส carry
โตโร่ไง สบายแล้วแบบนี้
ไปเถอะไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้คีปไม่ขึ้นครับ เขามีสามคนไงเขาก็กันหมด
ไปกันล่างไปเจ
ขโมยบัฟขโมยบัฟ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขโมยบัฟให้หมดขโมยบัฟมูลาเลย
ล่าง
เอาลืมตี มันดักใครดักอีกทีมเนี่ยแย่แล้วมัน
ล่าง
มูลา
ดักอีกทีม
ฝากมูลาดมูลาดมูลาดกากหมูมูลาดกากหมู
ตอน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 
อะไรกากหมูวะอะไรคือกากหมู ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่ามูลาด นี่มูลาดเอาแล้ว
อ๋อ
ตัวแปรสำคัญแห่งทีม
ตอนตอนตอน ได้แล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ carry เราเอาแล้วก็เปิดให้ไงแล้วก็เป็นใจแล้วก็กระโดดใส่ carry ให้ยาวๆไง
ทีนี้เอาแล้ว
เอามาดิมูลาดมันกระโดดอีกทีอ่ะ เอาโถแค่นี้มึงเอาไม่ได้เหรอวะ เอาไม่ได้ก็ไม่รู้จะโตเป็นอะไรแล้ว เงาอะไรเทนมึงดันแหละเทนเทนดันอะไร
เออเทนติดเทนติดเรียบร้อยเทนติดเออ
งงงงอยู่ดีเขาดันอะไรไม่เข้าใจอยู่ดีเขาดันอะไรเราก็ไม่เข้าใจ โหเก็บเสร็จเรียบร้อยแวนเอาป้อมกลางไง
ตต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 ต
จบได้เหรอจบได้เหรอ
พี่จะหมดแล้วมานาพี่จะหมดแล้ว
ได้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 เกมได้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 โอ้โห
จะปิ้ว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 
นั่นอะ
สุดยอดเลยว่าจบตอนสี่ทุ่มสามนาทีพี่เจใช้เวลาสามนาทีในการจบเกมนี้ครับ
แต่เราเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ
ใช่ อะโด
มูหลาดสู้พี่เจไม่ได้เลย
เออมูหลาดทูพีเจเซอีซี่ไม่ได้เลยครับ
เรื่องอะไรเกิน
อุ้ยได้แทงม่องทองครับ
เออ
อืม